แม่น่ารักมากค่ะ หนูชอบดูมากค่ะ มากค่ะ สิลูก ใช่ไหมลูก ค้าขาค้าขายให้ถูกต้องด้วยนะลูกนะ พอหนูชอบดูแม่ใช่ไหม แม่ก็เลยชอบทำคลิปให้หนูดูไงลูก หิวข้าวมาก ผัดกะเพราไข่ดาวสุก จริง จริงๆอยากจะสั่งผัดกะเพราหมูสับนะ ในรูปคือน่ากินมากแต่ว่า อยากจะกินไก่ ส่วนอันนี้ของน้องแฟรี่ ข้าวหมู ทอดไข่ดาว สั่งมาเผื่อไว้เฉย ถ้าเขาไม่กินเดี๋ยวพี่จะกินเอง ขอชิมหน่อยนะ ลูก ขอชิมหน่อย อร่อย อร่อย อร่อยเลยค่ะ ดันสั่งว่าไม่เอาน้ำปลาพริก ก็เลยไม่มี ไม่มีเลย ไม่มีพริกให้เผ็ดๆเลย อร่อยอ่ะทุกคน ปกติพี่ไม่ค่อยกินข้าว นานๆได้กินที แบบเป็นคนที่ไม่ค่อยกินข้าวอ่ะ แต่อันนี้อร่อยอ่ะ ทำยังไงให้มันเผ็ดอ่ะ เนี่ยเราติดรสชาติไง อร่อย เดี๋ยวลองไปหาอะไรมากินกับอันนี้ดู ขอเปิดไฟหน่อย มันเหมือนข้างนอกมันเหมือนว่ามันไม่ค่อยมีแดดเลยเนาะ มันเหมือนมันครึมๆเนาะ มีที่ไหนฝนตกบ้าง อร่อยมาก พอแช่เย็นแล้วอร่อยมากเลยอะ อันนี้เป็นอะไรอะ น้ำพริกแมคคา ปลาแมคเคอเรล แช่เย็นเอาไว้ น่าจะโอเคอยู่นะ แล้วก็มีพวก ใส่แม็กกี้หน่อย เป็นคนติดเค็ม คลุก หอมเลยอะ อร่อยขึ้นเยอะ อร่อย